ฮัลโหลวันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบนัสนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาสุ่มปีใหม่แล้วเพื่อเป็นการทดสอบดวงว่าเราจะได้คุกกี้ลูกสนกี่ดาวนะคะ โดย 55,000 กว่าเพชรนะคะ โอเค ถ้าไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะไปสุ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมาก เดี๋ยวก่อนที่น้องจะหายไปนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เล่น BTS เลย โอเคปึ๊บ โอ้โห เกลือ เปิดมาก็เกลือเลย แสดงว่าปีนี้เราอาจจะมีความเกลือปนตั้งแต่เริ่มต้น เฮ้ย โอ้ my god โอเค เรากดเข้าเลย โอเค ได้ลูกสนแล้ว คือตอนแรกอะเราได้ลูกสนแล้ว แต่ประเด็นคือคลิปเรามันตัดหายไปเลยค่ะทุกคน โอเค เกลือ อ้าวว้าวว้าวหินนะโกโก้ เดี๋ยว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  ตอนนี้พัดลมจ่อหน้ามากเลยนะครับทุกคน โอเคหนาวหนาวเหมือนแบบหน้าตู้กาชาเลย โอเค โอ้โห เกลือเลยครับทุกคน เกลือมาก เอ้ย พัดลมมันใกล้ไปไหม โอเค เดี๋ยววางห่างๆกัน โอเคหนึ่งนะจะได้ไหม โอ้โห เกลือ เกลือมากทุกคน ถ้าจะเกลือขนาดนี้เราไม่ต้องสุ่มแล้วมั้ง ใช่ไหมทุกคน สุ่มแค่เก็บสะสมก็พอเนาะ <laughs> โอ้โห เกลือมากค่ะ เกลือสุดๆ โอ้โห my god ร้องไห้ได้ไหม my god โคตรเกลือ เฮ้ย <laughs> ได้หินวิญญาณของนางลมไม่เท่าไหร่เดี๋ยวได้ ไอ้ครีมยูนิคอร์นเดี๋ยวครีมยูนิคอร์นก็ตก meta ไปแล้วป่ะคุณ ก็คือแบบตก meta เพราะ BTS เฮ้ย มารัวๆเลยว่ะ มารัวๆเลย ว้าว วู้ โอเค เย้ลูกสน โคตรเจ๋งอะ ก็ดีอยู่นะก็โอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ให้เพื่อนสุ่ม อ่ะ เพื่อนเรากด <laughs> เดี๋ยว โอ้เพื่อน โอ้ขอร้อง ไม่จริง ไม่ คือจริงๆเหรอเนี่ยเพื่อน อ่ะ กดให้อีกสักรอบได้ไหม เพื่อนเราไม่เชื่อสายตาเมื่อกี้มากๆเลยนะ โอเค ไม่นะเพื่อน ไม่ โอเค เดี๋ยวเรากดเองก็ได้ เดี๋ยวกดเองแล้วให้เพื่อนอีกคนหนึ่งกด โอเค ดวงไม่ต่างอะไรจากเพื่อนเลยว่ะ เพราะ ตาไม่ใช่ประวัติการสุ่มกว่าผิด โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะ คุกกี้นักพยากรณ์ก็อยู่ในตู้ด้วยเหรอ ก็แบบก็ยังมีแฝงในตู้ไม่ใช่นึกว่าหาไม่เจอโอเค โอ้โห มะม่วง มะม่วงเธอยังตามมาหาฉันอีก เพื่ออะไร ขอร้องมะม่วงอย่า โอเค รอบนี้เราจะให้เพื่อนอีกคนนึงสุ่มนะครับ คือทุกคนจะดวงไม่ดีหมดเลยเหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เอ้ยมันต้องได้หน่อยดิเออ ลาเต้มาทำไม ลาเต้คืออะไรครับ โฮลี่คุณ คุกกี้โฮลี่เบอรี่มาสองรอบแล้วนะหินยาเนี่ย โอ้โห ลูกสนหายไปเลยอะลูกสนนี่แบบออกตู้ยากจริงทุกคน อะโฟกาโต้มึงไม่ต้องมาก็ได้ แต่คือก็ดีที่ออกมา เพราะว่าก็พอใช้ได้อยู่หรือเปล่า โอเค คือจบละ ทุกคน เกลือหนักมาก โอเค ก็ สุ่มอีกนิดหน่อยละกัน โอเค คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเรามีเพชรน้อยเนาะ เก็บได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวอัปเดตถัดไปน่าจะได้นี้ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิป สุ่มคุกกี้ BTS นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย